ปล่อยปละละเลยให้มาเฟีย ไประเบิดหิน เกิดความเสียหายมูลค่าความเสียหายจำนวนมาก ต่อทรัพยากรของชาตินั้นถือว่าเป็นสิ่งเลวร้าย เรื่องนี้ถ้าใครไปเกี่ยวข้องนะฮะ แล้วก็ไปรับอามิสสินจ้างรับ เงินบาทค่าสินบน ผมเชื่อของเวรกรรมนะครับ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามุนิโชติผู้สื่อข่าวและผู้ดำเนินรายการและในฐานะ ประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองสามพรรคและก็ในฐานะ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันนี้พี่น้องครับการทุจริตคอร์รัปชันถือว่าเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศที่จะยอมรับไม่ได้การเราอยู่ในตำแหน่งไม่ว่าตำแหน่งอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาหรือข้าราชการประจำ ถือว่าเป็น ข้าราชการที่รับเงินเดือนจากภาษีพี่น้องประชาชน แน่นอนครับไม่ว่าใครก็ตามที่ทำผิดต้องถูกดำเนินคดี วันนี้หลายคนก็ออกมาโจมตีนะครับสสปารีณานะครับไก่คุปสสราชบุรีที่กล่าวอ้างว่ามีการลุกป่าสงวน ลุกสปก.ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับพิสูจน์ความจริงว่า ใครลุกหรือไม่ลุกหรือว่าลุกเท่าไหร่และก็มีความผิดหรือไม่มีความผิด จงใจเจตนาหรือไม่เจตนาก็อยู่ระหว่างการดำเนินการทางกฎหมาย คุณปารีณานะครับสเอก็ออกมาพูดมาคุยตลอดว่าตนเองนั้นขาดเจตนาในการที่จะไปลุกป่า แต่เจตนาดังกล่าวนั้นจะเป็นความผิดหรือไม่ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง ประเด็นสำคัญครับวันนี้ผมติดตามมาโดยตลอดในกรณีที่มีนายทุนนะครับมาเฟีย ใช้คำว่ามาเฟียนะครับนายทุนมาเฟีย บังอาจนะครับ ละเมิดต่อกฎหมาย ไประเบิดหินในดงโพสีฐาน ดงโพสีฐานถือว่าเป็นป่าสงวนแห่งชาติ อยู่ในการกำกับดูแลนะครับ ของกรมป่าไม้ มีการระเบิดหินนะครับ ลึกลงไปนี่ประมาณ แปดถึงสิบ เมตร ขนาดความกว้างนะครับ แปดสิบ เมตร ประมาณกว่า สิบห้า ไร่ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย สองถึงสาม แสนคิวนะครับ มีการขนหิน ออกไปจำหน่าย แล้วก็ไปก่อสร้าง ในสถานที่ต่างๆ หลังจากนั้นมีการตรวจสอบนะฮะว่าหินที่ขนไปนั้นเอาไปก่อสร้างที่ไหน บริเวณไหนบ้าง ก็มีการติดตามนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการตรวจพิสูจน์ ผลหินนะครับ ของกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือทสจนะครับ ก็ปรากฏว่าหินที่มีการนำออกไป ก่อสร้างไม่ว่ากรมชลประทานหรือหน่วยงานต่างๆก็เป็นหินที่มีการลักลอบระเบิดไป นะครับ วันนี้ผมถามมาตรฐานการทำงานของอธิบดีกรมป่าไม้นิดหนึ่ง ว่าท่านเนี่ย ยังใช้มาตรฐานเดียวกันกับที่ท่านมอบหมายให้ ทางฝ่ายกฎหมายของกรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปดำเนินคดีจับกุม ไปแจ้งความร้องทุกข์ ดำเนินคดีกับสสพรรคพลังประชารัฐ หรือคุณปรินาปรินานะครับไกรคุปหรือไม่ ถามคำเดียวครับ วันนี้ความเสียหายที่คุณปรินาก่อขึ้นนั้น มูลค่าความเสียหายถึงร้อยล้านไหม และมีการออกข่าวใหญ่โต ไปทั่วประเทศ มีการตีข่าว ว่าสสปรินานี่ลุกป่าต้องคุกอย่างโน้นอย่างนี้ มีหน่วยงานมีชมรมมีองค์กรต่างๆออกมา เล่นคุณปรินา ตลอดเวลา แต่วันนี้ผมถามนิดนึงครับ เอาตรงๆเลยว่า อธิบดีกรมป่าไม้ และหน่วยงานราชการที่มีการรับของโจรฮะ หินเนี่ยถ้าหากไม่รับอนุญาตให้ระเบิดหิน และไปลักลอบระเบิดหรือระเบิดโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันก็ถือว่าเป็นการลักทรัพย์ นะฮะ เมื่อนำไป ก่อสร้าง โดยหินที่ รับซื้อหรือรับมา เป็นกรณีลักทรัพย์รับของเอ่อเป็นกรณีลักทรัพย์ยักยอก มันก็เป็นกรณีรับของโจร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการวันนี้ทำอะไรอยู่ครับ ดงภูสีฐานนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นหน่วยงานของราชการเนี่ยไม่ได้อนุญาต ให้มีการระเบิด และนำหินไปโดยพลการเนี่ยก็ถือว่าลักทรัพย์ของแผ่นดิน ผมไปกล่าวโทษร้องทุกข์ไว้แล้ว นะฮะมีหมายมาให้ผมผมเนี่ยหลายครั้ง ให้ไปให้การ ที่ผมไม่ไปให้การเพราะอะไรครับผมทำคำให้การเสร็จหมดแล้ว เพียงแต่ต้องการให้สตช.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ หลังจากที่มีการส่งเรื่องไปปปชนะครับปปชตีกลับมาครับ เรื่องนี้ให้ตำรวจสอบสวนสืบสวน อยู่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัด มุกดาหารครับ เรื่องนี้ท่านต้องทำเรื่องให้กระจ่าง ผลตรวจหิน หินที่มีการ ขุด ระเบิดลักลอบ อยู่ในอำนาจ การกำกับดูแลของผู้ว่าราชการซึ่งเป็นพ่อเมือง นะครับครั้งหนึ่งผู้ว่าเนี่ยจะฟ้องผม ว่าผมเนี่ยไปกล่าวหาว่าใครการเรียกรับสินบน บริษัทก็เดือดนะครับ มีการรับสินบนจริงครับ ส่วนใครรับยังไงงั้นเขามีคลิป มีภาพ มีการส่งข้อความไลน์ ว่าใครรับเงินบ้าง มีนะครับ อันนี้ อย่ามากล่าวหาว่าผมเนี่ยไปใส่ร้ายเลยครับเรื่องจริงครับ ถ้าหากเป็นเรื่องจริงเนี่ยไม่ใช่ใส่ร้าย ผมก็มีหลักฐานของผม มีคลิปเสียง มีข้อความราย ระดับหัวหน้าหน่วยงานราชการในองค์กร ของจังหวัด ผมถึงถามไหมครับว่าวันนี้อธิบดีกรมป่าไม้ และผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารทำอะไรอยู่ มีมาตรฐานการทำงานในฐานะข้าราชการไทยเนี่ย เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีกับสสเอปรินาหรือไม่ นะฮะผมฝากถึง คุณเอปรินานะครับ ถ้าอยากดูความเลวร้ายในกรณีว่าข้าราชการไทยเลือกปฏิบัติหรือไม่ ไปมุกดาหาร นะฮะ ไปอำเภอหนองสูง บ้านคำพอกนะครับ จะเห็นความเลวร้าย ไปดูนะฮะคุณปรินา แต่ถ้าอยากได้ข้อมูลเดี๋ยวผมเข้าสภาไปเดี๋ยวผมผ่านพ้นจาก ไวรัสโควิดเนี่ยหนึ่งเก้าเนี่ยผมจะเอาข้อมูลให้ทั้งหมดเลย คุณก็อยู่ในคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต อยู่แล้ว นะฮะกรรมาธิการปปช เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลให้ มันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลย ว่าเคสของคุณเนี่ยฮะ กับเคสของ มุกดาหารเนี่ย มีความแตกต่างกันสิ้นเชิง และคุณก็บอกว่าโอ้ ท่านอธิบดีคะ ทำไมท่าน มาลุกหนูจักเลย และทำไมมุกดาหารท่านไม่จับล่ะคะ ความเสียหายเกิดขึ้นกับรัฐเป็นร้อยร้อยล้าน เอาง่ายๆครับถ้าหิน สองแสนคิว ถ้าหากเอาไปขายคิวละ ห้าร้อยบาทนะฮะอันนี้เป็นราคาของตลาดนะครับ เท่าไหร่ครับ ร้อยล้าน ถ้าหินมันถึงสามแสนคิวนะครับ คิวละห้าร้อยมันก็ ร้อยห้าสิบล้าน โอ้โหลึกมากนะครับ มีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สำนักสงฆ์นะฮะ เยอะแยะ ได้ข่าวว่าทางพรรคเสรีรวมไทยนะฮะก็ไปดำเนินการในเรื่องนี้ ไม่แน่นะครับเรื่องนี้ ผมบอกเลยว่าถ้าหากข้าราชการประจำนะยังเพิกเฉย และไม่ดำเนินการจริงจังนะฮะ ผมว่าที่พึ่งสุดท้ายที่ควรจะไปนะครับนั่นคือศาลอาญาทุจริต ประพฤติมิชอบ ภาคสี่ ต้องฟ้องศาลภาคสี่ครับ ที่ผมนิ่งนี่ครับเพราะอะไรครับผมดูการทำงานเปรียบเทียบว่าการทำงานของหน่วยงานรัฐ ซึ่งเป็นข้าราชการประจำระดับอธิบดีระดับผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย มีความเท่าเทียม ในการปฏิบัติหรือไม่ หรือว่าเรียกปฏิบัติ เพราะว่าเคสของคุณปรินาไกรคุปเนี่ย โดยส่วนตัวผมไม่รู้จักคุณปรินานะครับ ก็เป็นเพื่อนเฟซทางทางเฟซ และส่วนหนึ่งคุณปรินาก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคร่วมรัฐบาล ผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสพรรคร่วมรัฐบาลของคุณพีรวิทย์ ก็ไม่เคยคุยกัน แต่ก็เห็นใจนะครับ ที่คุณปรินาถูกกระทำ วันนี้ ถ้าหากอธิบดีกรมป่าไม้ฟังผมอยู่นะครับ ท่านสมควรอย่างยิ่งที่จะใช้มาตรฐานทางกฎหมาย มาตรฐานเดียวกัน ในกรณีที่ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีกับคุณเอ๋ปรินาไกรคุป นะฮะ ผมฝากถึงพนักงานสอบสวนสภ.หนองสูงนะครับผมเนี่ยในฐานะผู้กล่าวโทษ ผมทำคำให้การเสร็จแล้ว ผมไปร้องทุกข์ผมไปกล่าวโทษตามปวิอาญาเนี่ยครับ เมื่อมีความผิดเกิดขึ้น เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน ในท้องที่เกิดเหตุจะต้องสืบสวนสอบสวน บุคคลที่ถูกกล่าวอ้าง และก็สอบพยานหลักฐาน ง่ายๆครับทสจไงฮะทสจก็คือทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหารถามคำถามเดียวว่าพื้นที่ทนายบุญถาวรไปชี้ไปบอกว่ามีการลุกป่ามีการลักทรัพย์ ขโมยหินน่ะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไหม ถ้าอยู่ เอาแผนที่มา จบครับ เมื่อทรัพย์ของแผ่นดินเนี่ย ถูกลักทรัพย์ไป เป็นอาญาแผ่นดินครับ ไปดูปวิปอาญามาตราสามสามห้า วงเล็บสิบ ทรัพยากรตรงเนี้ย หวงแหนไว้เพื่อให้ประชาชนใช้ร่วมกัน ป่าสงวนแห่งชาตินะครับสิบห้าไร่นะฮะ ถูกระเบิดหิน อย่ามางอแงกับผม ผมบอกการสอบสวนเลยครับผมก็นักกฎหมาย และอ่านกฎหมายทุกวันไม่ได้ง้อ วันนี้ถ้าพวกคุณไม่ทำอะไรหลังจากที่ผมไปกล่าวโทษแล้วเนี่ย อย่ารอสอบผมคนเดียวดีครับคุณสอบให้ครบ วันนี้ถ้าหากบุญถาวรแจ้งเท็จ ดำเนินคดีบุญถาวรสิครับ ว่ามากล่าวโทษ ต่อพนักงานสอบสวนใส่ร้าย คนอื่น อันเป็นการแจ้งเท็จ ต่อพนักงานสอบสวนทำให้ให้การ ให้ให้ข้าราชการได้รับความเสียหาย แต่ถ้ามันดำเนินคดีนะฮะผมบอกว่าอย่าให้ผมทุบหม้อข้าวพนักงานสอบสวนนะครับผมบอกไว้ก่อน นะฮะผมพูดตรงตรงมานะครับ ถ้าคุณแม่นตัวบทกฎหมายคุณก็ทำไป นะครับผมเนี่ยเตรียมไปให้การอยู่แล้วคุณต้องสอบ สอบนายอำเภอ สอบกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล ที่กำกับดูแลในส่วนนั้น ว่าผมกล่าวโทษไปเนี่ยมันจริงไหม ที่ทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญสสเนี่ย ไปกล่าวหา ว่ามีกลุ่มมาเฟีย มีบริษัท ไปลักลอบระเบิดหินมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน จริงไหม ถ้าจริงคุณต้องสอบสิครับ ทำไมต้องรอผมอ่ะ คุณสอบเลยสอบตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าของพื้นที่สอบกำนัน อบตนายกอบต สอบนายอำเภอสอบผู้กำกับด้วย เย็ดแม่งเขาขนหินเนี่ยสามแสนคิวผ่านหน้าสภ.เนี่ยไม่ตรวจอ่ะ ถามตรงๆอย่างโง่นะเป็นตำรวจน่ะ ถ้าไม่ตรวจเนี่ยโง่เลยแหละ หรือมึงรับสวย เอางี้เลย ถามเลยครับ หินสามแสนคิวเขาขับผ่านหน้าสภ.เนี่ยเอามาจากไหน การขนย้ายหินจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งมันต้องมีที่มานะบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้พี่น้องครับ ผมพูดนี้พูดตรงไปตรงมาว่าระหว่างปรินาราชบุรี กับโมเดลมาเฟียใหญ่ ลุกป่าสงวนแห่งชาติดงภูสีฐาน มาตรฐานในการดำเนินคดีมีไหม ก็ปล่อยไปครับนะฝากถึงผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมมีหลักฐานเพียงพอ ผมมีคลิปเสียง ผมมีอะไรมากมาย ที่ จะแฉ ข้าราชการชั่วๆเนี่ย ต่อสาธารณชน แน่จริงฟ้องผมสิครับ ว่าบุญถาวรกล่าวหาว่าข้าราชการเนี่ย ทำงานไม่ชอบ หรือทุจริต ถ้าไม่มีมูลเนี่ย ผมไม่พูดหรอกครับ ผมเป็นคนตรงไปตรงมาครับ ผมเนี่ยเป็นประธานองค์กรต่อต้านการคอร์รัปชันแห่งชาติ ที่ผมเฝ้าดูอยู่เนี่ยดูว่าข้าราชการประจำเนี่ย มีความจริงใจไหม ในการที่ จะปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปโดยเที่ยงธรรมสุจริต ต่อหน้าที่ตนเอง วันนี้พี่น้องครับนั่นคือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในสังคม การทุจริตคอร์รัปชันการปล่อยปละละเลยให้มาเฟีย ไประเบิดหิน เกิดความเสียหายมูลค่าความเสียหายจำนวนมาก ต่อทรัพยากรของชาตินั้นถือว่าเป็นสิ่งเลวร้าย เรื่องนี้ถ้าใครไปเกี่ยวข้องนะฮะ แล้วก็ไปรับอามิสสินจ้างรับ เงินบาทค่าสินบน ผมเชื่อของเวรกรรมนะครับ เวรกรรมประเทศไทยนี้มีจริง วันนี้จริงๆเนี่ยผมกะพักผ่อน วันนี้เป็นวันข้าราชการพลเรือน ของไทย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารถือว่าวันนี้เป็นวันของท่าน อธิบดีกรมป่าไม้วันนี้เป็นวันของท่าน คือวันข้าราชการพลเรือนถ้าฟังผมอยู่ขอให้มีจิตสำนึก ขอให้เป็นข้าราชการของพระราชา ที่มีแต่ความสุจริตและเที่ยงธรรม ผมไม่ใช่ข้าราชการแต่ผมเป็นผู้ช่วย เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสผมไม่ทิ้งเรื่องนี้แน่นอน นะครับ ผมจะดำเนินคดีเป็นตัวอย่าง และฝากถึงปรินานะครับ คุณเอนะฮะ ท่านมาดูเคสนี้ ท่านในฐานะ คณะกรรมาธิการปปชนะครับมาดูเรื่องนี้ ว่าสิ่งที่ท่านถูกกระทำ กับกรณีที่เกิดขึ้นที่มุกดาหาร สิ่งไหนเลวร้ายมากกว่ากัน นะฮะเดี๋ยวผมเอาข้อมูลทั้งหมดให้ พี่น้องครับนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นจริงผมออกมาพูดมาคุยมาวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น อยากให้เมืองไทยนั้น มีแต่ข้าราชการที่ดี ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมา พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีความดีที่เราทำนั้นไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไร เป็นประชาชนสามัญชนธรรมดาหรือข้าราชการหรือหน่วยงานไหน ออกมาแจ้งการทุจริตคอร์รัปชัน การประจาน คนทำชั่ว คนก่อสร้างความวุ่นวายให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นถือว่าเป็นหน้าที่ของเรา คิดทำความดีอย่าจนความคิด ความดีที่เราทำนั้นมันจะเป็นที่เลื่องลือเป็นตำนานถูกเล่าขานไปยังชั่วลูกชั่วหลาน หากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ